สวัสดีครับ มาพบกับ FORD Ranger 2.2 XLT เกียร์ออโต้ ปี 2018 คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 339,000 บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มนะ ฟรีดาวน์ครับผ่อนประมาณ 7,000 ครับ 6 ปี หรือว่า 72 งวดครับ รถสวยมือเดียวป้ายแดงนะครับ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดบอดี้บางเดิมนะครับ เกียร์ออโต้นะฮะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน วิทยุครับ เดิมโรงงานเบาะเป็นเบาะผ้านะครับ ภายในก็สวยๆแล้ว คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 190,000 กิโลเมตรนะครับ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดครับ Open Cab แคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกสบายครับ รถซอกเดิมนะฮะน็อตไม่มีขยับ สนใจดูรถได้ที่เขตดอนเมืองนะครับ ซอยโกสุมรวมใจครับ กรุงเทพ สนใจโทร 061-443-2829 เคสลูกค้าติดเครดิตติดแบล็คลิสต์เราไม่ได้รับนะครับ